สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชิว มาซากินะครับ ตัวนี้ก็ เป็นแบรนด์ของโรงงานมาซากิ ตัวนี้เป็นชิวสองชั้นนะครับสำหรับรุ่น GR สองร้อย อาร์ ใส่ได้ทุกปีนะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้จะมีเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีใส วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็จะมีน็อต ไอ้รูยึดน็อตสี่จุดครับ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ตัวไหนก็ได้ที่เป็น เอ็ม หก แล้วก็มีน็อตตัวเมียด้วยครับ ให้เราทำการเอาชิวตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปด้านใน จะเห็นได้ว่าจะมี ตรงนี้ครับ เป็นเขี้ยวล็อก ให้เราใส่เข้าไปเลยครับ ให้ตรงล็อก หลังจากนั้นก็ให้ใช้น็อตนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ ใส่ให้ครบทั้งสี่จุดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูมุมข้างนะครับ ตัวนี้เป็นชิวแบบทรงเดิมนะ โหนกขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ด้านหน้า สำหรับการติดตั้งก็ง่ายมากเลยครับ สำหรับใครที่สนใจก็ทักมาในเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ โอเค ขอบคุณครับ